เสียงดังไหมครับ <laughs> โอ้ยนะครับผม นี่นะครับ วันนี้ก็มาใส่ปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยรับท้องนะครับ ช่วงต้นข้าวกลม เห็นไหมครับ นี่ครับ ข้าวร่มโพธิชาแนลนะครับ ถ้าเราไม่แหวกไม่รู้ครับว่าร่มโพทำข้าวบางนะครับผม ผมถึงบอกไงนะครับว่า การทำข้าวนะครับเราจะเอาต้นหรือเอารวง นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไม่พูดถึงเรื่องนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องปุ๋ยรอบที่3นะครับปุ๋ยรอบนี้นะครับ พี่น้องนะครับที่เมื่อกี้ที่ชมคลิปผมมานะครับร่วมๆ3นาทีนะครับที่ผมเดินทางมา จากจุดนู้นเลย นะครับเป็นจุดที่ผม เดินมานะครับก็ไกลพอสมควรที่ผมบอกว่าผมใส่ปุ๋ย10กิโลกรัมต่อไร่นะครับเป็นสูตร15 15 15นะครับอันนี้คือสูตรที่ดีที่สุดของผมเลยนะครับใคร ถามผมผมก็จะบอกว่า เป็นปุ๋ยสูตร15 3ตัว เนี่ยพี่น้องเกษตรกรเห็นตรงนี้ไหม หลายท่านอาจจะตกใจนะครับอุ้ยใบขาวนะครับ นี่ครับมีหนอนด้วย นะครับแต่ไม่เป็นไรครับผม พ่นยาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยข้อดีของยาดูดซึมนะครับมันก็จะควบคุมหนอนนะครับหนอนจะค่อยๆเป็นอัมพาตนะครับ อันนี้เพิ่งพ่นไปได้ประมาณสัก3วันนะครับประมาณ5วัน หนอนก็น่าจะหายนะครับเดี๋ยวผมจะฉีกใบนี้ดู นี่นะครับเห็นไหม หนอนครับกระดึบกระดึบอยู่เลยนะครับ ยาดูดซึมเนี่ยที่ผมใช้ก็คือยี่ห้อทาคุมินะครับตอนนี้มันยังไม่ตายหลายท่านเนี่ยโทรหาผมนะครับบอกว่าพ่นยาอย่างร่มโพชาแนลบอกแล้วนะครับหนอนมันยังไม่ตายเลย3วันก็แล้ว4วันก็แล้วนะครับพี่น้องใจเย็นๆครับ อันนี้เขาเรียกว่าเนี่ยให้ได้ดูข้าวผมนะครับข้าวผมนี่มีรอยใบด้วนไหมไม่มีครับผมมาใช้ยาดูดซึมนะครับเราต้องใจเย็นๆนะครับเราต้องใจเย็นๆสักนิดหนึ่งประมาณ5วันนะครับหนอนก็จะเริ่มตายและตัวยาดูดซึมเนี่ยอย่างทาคุมิที่ผมใช้เนี่ย สามารถคุมหนอนได้ถึง21วัน นะครับ21วัน เนี่ยเห็นไหมครับข้าวร่มโพนะครับให้ชมนะครับแตกกอดีอะไรดีนะครับ ที่ไม่มีอยู่อย่างหนึ่งเนี่ยเห็นไหมผมเดินมาพักหนึ่งแล้วผมยังไม่เจอเชื้อราเลยนะ ผมยังไม่เจอเชื้อราเลยนะเดี๋ยวผมจะตัดให้ชมนะครับ เชื่อไหมว่าบริเวณที่ผมทำนาเนี่ยนะครับ แปลงข้างๆผมเนี่ยเขาเป็นร้านหลุมกันหมดเลยนะ ยกเว้นแปลงร่มโพชาแนลนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะ ผมเนี่ยใช้ทั้งไตรโคเดอร์มาทางดินนะครับที่เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์ย่อยสลายฟางนะครับเห็นไหม ไอ้น้ำหมักตัวนี้นะครับช่วยให้ข้าวเจริญเติบโตแตกกอดี และช่วยป้องกันเชื้อรากำจัดเชื้อรานะครับอันนี้คือข้อมูลสำคัญเลย หลักๆเลยนะครับให้ดูเนี่ย เห็นไหมครับแตกกอดีไหมล่ะครับนี่ดูตรงบางๆนะครับเห็นไหมครับเห็นกอไหมครับ กอเบลเลอร์ครับผมกอยังใหญ่ นะครับ โอเคเนาะมันเป็นกล้องสดนะครับอาจจะตะกุกตะกักสักนิดนึงเนาะมันนึกไม่ทันครับผมว่าจะพูดอะไร ก็เนี่ยผมอยากให้ทุกคนลองใช้กันนะครับเห็นไหมขนาดข้าวตรงงามๆนะครับบริเวณเนี้ยงามๆเลยเนี่ย เรายังแทบไม่เห็นนะครับเชื้อรานะครับแทบไม่มีเชื้อราและผมอยากจะให้ดูจังเลยว่าเทียบกับตัวของ ร่มโพนะครับตอนนี้ยอดใบข้าวเนี่ยสูงจะแค่อกผมแล้วนะครับ สูงจะแค่อกผมแล้วนะ แล้วก็ให้ดูนะครับนี่แปลงฝั่งตรงข้ามนะครับ ทำสายพันธุ์เดียวกับผม หว่านนะครับหว่านก่อนผมวันหนึ่ง นะครับให้ดูเนี่ย นะครับ นี่ครับลองเทียบกันครับ เห็นไหมครับลองเทียบกันดูความใหญ่ของลำต้นนะครับ แตกต่างกันนะครับแตกต่างกันเลยแหละ นี่ครับ เห็นไหมครับ ก็เนี่ยผมอยากจะบอกกับพี่น้องเกษตรกรลองนะครับหลายหลายคนเอาไปลองแล้วนะใครที่ติดตามช่องร่มโพชาแนลเนี่ยอาจจะสงสัยนะครับ ว่าโอ้โหนะครับ ทำไมร่มโพ ทำนานะครับเนี่ยนะผมให้เปรียบเทียบกันเห็นเห็นเลยนะครับเปรียบเทียบกันเห็นเห็นเลย เนี่ยครับดูครับ ดูต้นดูกอครับผม เห็นไหม นี่ครับ เดี๋ยวรอดูตอนเก็บเกี่ยว นะครับเดี๋ยวผมพา เดินแป๊บหนึ่งนะครับไปเติมปุ๋ยครับผมไปเติมปุ๋ย นะครับเดินไปเติมปุ๋ยเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างแปลงติดกันเนี่ยนะครับโอ้ยผมก็ เนี่ยครับเห็นไหมอย่างแปลงติดกันเนี่ย นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับเขาเป็นล้านหลุมนะครับยุบเป็นม่องม่องม่องเลยเห็นไหม มีเชื้อรากวนครับ ผมจะบอกกับพี่น้องนะครับเกษตรกรแบบนี้ว่า หลังจากเราเก็บเกี่ยวข้าวนะครับผมอยากให้ทุกท่านลองหมักฟางดูนะครับโดยใช้น้ำหมักของร่มโพชาแนลนะครับที่มีส่วนผสมของไตรโคเดอร์มา นี่ครับแล้วดูต้นนะครับโหต้น บางคนทักเลยนะว่าโอ้โหผมเนี่ยทำข้าวหอมปทุมหรือเปล่าเนี่ยพี่น้องลองนึกภาพดูดินะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกอนะครับเนี่ยบางคนเนี่ยเห็นบอกโหร่มโพทำข้าวหนาหรือเปล่านะครับแต่พอแหวกดูข้างล่างนะครับเห็นไหม ข้าวบางครับแตกกอใครกอมันครับผมแต่กอที่มันแตกเนี่ยคือมันใหญ่จริงครับ เห็นไหมครับใหญ่จริงครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหว่านปุ๋ยต่อเนาะคลิปนี้อาจจะ ฟังไม่ค่อยประติดประต่อนะครับก็เดี๋ยวผมจะเดินพาไปดูกระสอบปุ๋ยก่อนว่าผมใช้ปุ๋ยสูตรอะไร นะครับผมว่าผมใช้ปุ๋ยสูตรอะไร สักครู่นะครับ นี่ครับผมเดินจะถึงแล้ว นะครับเห็นไหม นี่ครับ นี่ครับ ปุ๋ยสูตรที่ผมใช้นะครับ เป็นสูตร 15 นะครับ 15 3 ตัวเห็นไหมครับ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ แต่ของผมมาหาซื้อได้ยี่ห้อหัววัวนะครับผม นี่ครับลักษณะเม็ดนะครับที่ผมใช้นะ สีชมพูนะครับ ออกจะออกสีชมพูไข่ๆนะครับผมนี่ครับ สีน้ำตาลแดงหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้เนาะที่ผมใช้โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ